ฉันแกร่งกว่า ก็ไม่ต้องใช้โปตาร่าแล้วล่ะนะ ฉันไม่มีทางแพ้คนที่แปลงร่างด้วยท่าเฮยๆแบบนั้นหรอกพลังขึ้นเตา บิ๊กบัง เอ้ยโย พลังขึ้นเตา อ่าระบบต้านพลังครับเอกลักษณ์ของ Budokai tenkaichi พลังขึ้นเตา damage ต้องสร้างกันแบบนี้ไงล่ะมาครับต้านพลังเอ้ยอ่ากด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 ตัดสินกันได้แล้ว พลังขึ้นเตาสถาน ฟ้า เท่านี้ก็หมดเรื่องแล้วโย พลังขึ้นเตา final มาเลยครับการต้านพลังของซุปเปอร์ไซยาบูในร่างฟิวชั่นอ่า สวัสดีเหล่านักรบซัดทุกคนด้วยนะครับผมกับผมผมมาร์เกอร์อีกเช่นเคยนะครับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปพิเศษนะครับก็คือคลิป battle นั่นเองนะครับผมซึ่งคลิป battle คลิปแรกในวันนี้ครับก็เป็นสองตัวละครที่หลายคนชื่นชอบเลยระหว่าง Gogeta กับ Vegeto สุดยอดร่างฟิวชั่นที่แข็งแกร่งที่สุดในการ์ตูนดราก้อนบอลนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาชวนคุณเลสเตอร์นะครับมาเล่นกับผมนะครับผมโดยผมนะครับก็จะเล่นเป็น Gogeta ส่วนเลสเตอร์ก็จะเล่นเป็น Vegeto นะครับมาดูกันซิว่าร่างฟิวชั่นร่างไหนจะแข็งแกร่งที่สุดในจักรวาลดราก้อนบอลเอาละเราก็ไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับ ไปที่โลกไคโอชินกันเลย นี่ครับโดยจะมีทั้งหมดอยู่สามแมตช์นะครับโดยที่แมตช์แรกนะครับก็จะเป็นร่างผมดำก่อนแมตช์ที่สองก็จะเป็นร่างซุปเปอร์ไซย่าแมตช์ที่สามก็จะเป็นซุปเปอร์ไซย่าบลูนะครับเอาละพวกเราก็ไปเริ่มกันเลยดีกว่าไป ฉันแกร่งกว่า ก็ไม่ต้องใช้โปตาร่าแล้วล่ะนะ ฉันไม่มีทางแพ้คนที่แปลงร่างด้วยท่าเฮยๆแบบนั้นหรอก เอาละครับมา เฮ้ยนี่นี่นี่เฮ้ย เจ็ดแค่นี่ไงโอ้โห ไปก่อนนะ Vegeto มาเอ้ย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 เฮ้อต่อยไปอือหือ โอ้ย เดี๋ยวก่อนนะเยอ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 ะเฮ้ย ปุ๊บอือหือ อ่าฮะ อือหือเข้าด้านหลังเอ้ยหลบเอ้ย โอ้ อ่า พลังคลื่นเตา ไม่โดนเอ้ยโดนเฉย <laughs> มาเออเฮ้ย เอื้ออือหือ เย็ดแค่โอ้โหโอ้โห หลบ เอาละ vegeto เรามาต้านพลังกันเถอะ อูพาวาดา เอาละ พลังขึ้นเต่าบิ๊กแบง เฮ้ยโอ้ พลังขึ้นเต่า อ่าระบบต้านพลังครับเอกลักษณ์ของ Budokai tenkaichi นี่แหละระบบต้านพลังอือหือแพ้เอื้อ อย่าลุกนะอย่าลุกนะ ลุยกันสักตั้งอีกแส มา พลังขึ้นเต่าบิ๊กแบงเฮ้ยโอ้ พลังขึ้นเต่า ต้านพลังกันอีกแล้วมาเลย เฮีย โดนเต็มๆครับ vegeto โอ้โห นิ่งเลยทีเดียวเอ้ยพักก่อนนะเอ้ยเหนื่อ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 ย เฮ้ยรอก่อนนะ vegeto ขอโอกาสหน่อย <laughs> มา เรามาปิดสวยกันเถอะลุยกันสักตั้ง โอเคพร้อมแล้วอ่ารอกันนะครับรอก่อนรอกัน เอาจริงสักหน่อยละกันพลังขึ้นเต่าบิ๊กแบงเฮ้ยโอ้ พลังขึ้นเต่า มาครับตามพลังรอบที่สามรอบตัดสินเออต้านไปครับต้านไป ชนะครับผม เรียบร้อย โอ้เหนื่อยนานมากเลย เห็นไหมล่ะฟิวชั่นแข็งแกร่งกว่านะเว้ย โอเคแมตช์ต่อไปนะครับก็จะเป็นแมตช์ที่สองนะครับโดยที่ผมกับพี่เล็กสเตอร์ก็จะแปลงร่างเป็นซูเปอร์ไซย่านะครับเอาละเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าไป <laughs> ฉันแกร่งกว่า ก็ไม่ต้องใช้โปตาร่าแล้วนะ ฉันไม่มีทางแพ้คนที่แปลงร่างด้วยท่าเฮยๆแบบนั้นหรอก เอาละ เดี๋ยวก่อนนะปุ๊บเฮ้ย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  มาจากด้านหลังเฮ้ย เอื้อเอื้อ เดี๋ยวก่อนนี่ไง เฮ้ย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  โอ้โหย เอื้อ เอื้อนี่ เฮ้ย โอ้จับไม่ได้เออเฮือจะแสดงให้ดูอ้าวซุปเปอร์ไซย่าแล้วครับเฮ้ยเฮ้อนี่คือซุปเปอร์ vegeto Gogeta ก็ด้วย ลุยกันสักตั้ง ฮึบ แกมาสมควรที่จะถูกกำจัด เอออยากอยากเห็นท่านี้ท่านี้มันคืออะไรเดี๋ยวผมขอลองใช้ท่านี้ดูก่อนนะมันคืออะไรอะท่านี้ ไม่เคยเห็นเลย เฮ้ยขอใช้หน่อยพี่ขอใช้หน่อยแป๊บนึงแป๊บนึงอยากอยากใช้ท่านี้ อ่าไม่โดน <laughs> เฮ้ย ไม่เป็นไร เอาละพุ่งเข้าไปฟืบเยอะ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 อืม ยศชาเรดิโอแอคแท็กโอนครับอย่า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 โอ้ย เย็ดแค่โคตรเท่เฮ้ย เฮ้ย โอเค
damage ต้องสร้างกันแบบนี้ไงล่ะ
เฮ้ยหลบได้มาอีกรอบไปล่ะ เอาละ
พลังคลื่นเต่า damage ต้องสร้างกันแบบนี้ไงล่ะ
มาครับต้านพลังเอ้ย กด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 เอีย โอ้โหแพ้ครับ เยื่อ เต็มเต็มเลยแตก เออ บ้าเฮ้ย อ่า อ่า ไม่ใช่
อย่าทำให้ฉันผิดหวังล่ะ
เดี๋ยวขึ้นยานในพิตาครับมาเฮ้ยเยอะเยอะเยอะอือ เออ ปึ๊บ เฮ้ย นี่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  เฮ้ย จับไม่ได้หรอกหน้า Vegeto เอื้อ เฮ้ย เฮ้ยเออ เออ เฮ้ย อ่ะ sparking mode เลยแล้วกัน เอามาเอาเทส
เอาไปกินซะ
โอ้โหไม่โดน กันนะเอื้อ อือหืออือหือ เยอะเอื้อ
ลองรับดูสิ อ้าว เฮ้ย เฮ้ย ฮึ ฮึน่าสังเวช เฮ้ย เย
เรียบร้อยเลยครับ
หมายความว่าการลงล่าโดยโปรล่าแกร่งที่สุดสินะ
เอาล่ะตอนนี้ Gogeta กับ Vegeto ก็หนึ่งเท่ากันแล้วนะครับผมเอาล่ะต่อไปเป็นแมตช์ตัดสินแล้วนะครับเอาล่ะไปเริ่มกันเลยดีกว่าป้าเอาล่ะทุกคนแมตช์ที่สามนะครับแมตช์สุดท้ายผมก็จะเลือก Gogeta ร่างซุปเปอร์ไซย่านะครับเดี๋ยวผมก็จะไปแปลงร่างเป็นบลูทีหลังในด่านนะครับเอาล่ะเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าป้า
ฉันแกร่งกว่า ก็ไม่ต้องใช้โปตาล่าแล้วนะ ฉันไม่มีทางแพ้คนที่แปลงร่างด้วยท่าเฮยๆแบบนั้นหรอก
เอาล่ะทุกคนแมตช์สุดท้ายเอ้ยเยอะ โอ้โหโดนจับ อือหือบึ๊บ นี่ตบเฮ้ยโอ้โหเดี๋ยวก่อนนะ เออเออเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนี่ไง วู้ฮู้ เอาละทุกคนซุปเปอร์ไซยาบูเฮ้อ
อืมฉันน่ะแกร่งที่สุด นี่คือ vegito blue เฮ้ยเย้ เอาละมาตัดสินกันได้แล้ว
โอเค นี่ไงเอาละ Meteor Explosion
เย้ ฮ่า อี ย ฮ่าอืมเย้
โอ้โหสุดยอดเลยครับ Gogeta สมกับเป็นลูกรักของผมจริงๆเฮ้ยมาเฮ้ย ว่าเฮ้ย
เอาละ
ฮ่า
อีย ฮึบ ไปตายซะ
เอื้อ อ่า พุ่งเข้าไป ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเดี๋ยวกันเดี๋ยวกันนี่ไงเฮ้ย ปุ๊บปุ๊บไอ้ปุ๊บจี้อ่ะปุ๊บอือ เฮีย มาสิปุ๊บ เออ
ระเบิดพลังเต็มพิกัด
อุภาวดามานี่ไงไอ้ไอ้ โอ้โห เดี๋ยวกันเดี๋ยวกันเออ นี่ไงปุ๊บ เฮ้ย เอาละพูดไปข้างบนก่อนนะฮะ ทีนี้ละ เรามาตัดสินกันเลยดีกว่า
เอาจริงสักหน่อยละกัน ตัดสินกันได้แล้ว พลังขึ้นเต่าสถาน ฟ้า เท่านี้ก็หมดเรื่องแล้วโย พลังขึ้นเต่า final
มาเลยครับการตั้งพลังของซุปเปอร์ไซยาบูในร่างฟิวชั่น ชนะครับ
เย้
เหนื่อย <laughs> รอก่อนนะฮะรอก่อนรอก่อนเราต้องปิดอย่างสมศักดิ์ศรี พักเหนื่อยแป๊บหนึ่งนะฮะทุกคน เอาละมาเลยเบจิโต้ มาเลยมาเลยมาเลยเฮ้ยเดี๋ยวกัน <laughs> เออ ตามมาเอาทอสเอาละตัดสินกันเลยดีกว่าไป
ตัดสินกันได้แล้ว พลังขึ้นเต่าสถาน ฟ้า เท่านี้ก็หมดเรื่องแล้วโย พลังขึ้นเต่า final
มาแล้วครับตาพลังครั้งสุดท้ายร่างฟิวชั่นร่างไหนจะแข็งแกร่งที่สุด เย้ เรียบร้อยครับ
เห็นไหมล่ะ ฟิวชั่นน่ะแกร่งกว่านะเฟ้ย
โอเค แมตช์สุดท้ายนะครับ Gogeta ก็เป็นฝ่ายชนะนั่นเองนะครับผมที่จริงแล้ว Vegeto กับ Gogeta มันเก่งเท่ากันนะครับอีกอย่างทั้งสองคนนี้ก็เป็นคนเดียวกันนะครับผมไม่สามารถมาสู้ได้นะครับผมคลิปนี้ก็ทำมาเพื่อความบันเทิงนะครับเอาล่ะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่ part หน้านะครับสวัสดีครับเหล่านักรบ Z ทั้งหลายบ๊ายบายจ้า